สองยายตกปลาที่เคยเป็นข่าวดัง เงินบริจาคแสนหมดภายใน 3 เดือน จากกรณีที่สองยายตกปลาคูน้ำข้างถนนเพื่อประทังชีวิต หลังจากมีการนำเสนอข่าวเมื่อเดือนพฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา และได้เปิดรับบริจาค มีคนโอนเงินมาทำบุญเป็นจำนวนมากกว่า 590,000 บาท หลังจากเวลาผ่านไป ชีวิตของสองยายกลับแย่ลงกว่าเดิม เพราะลูกสาวมารับไปอยู่ด้วย 3 เดือน เงินยายหมด ลูกสาวไล่กลับมาให้อยู่ห้องแถวเช่นเดิมโดยไม่ใยดี ล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องจากนางสาวสารีนวลจันทร์อายุ 78 ปี หนึ่งในยายที่เป็นคนนั่งตกปลาอยู่ริมถนน ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว ลูกสาวของตนทราบข่าวเลยอาสาจะมารับไปอยู่ด้วย แต่จะขอเงินไปต่อเติมบ้านก่อน 170,000 บาท เมื่อต่อเติมเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายน ลูกสาวก็มารับตน นางมณีและนางบุญหลงซึ่งพิการไปอยู่ด้วย แต่ระหว่างที่อยู่ด้วย ลูกสาวพาไปที่ธนาคารเพื่อทำบัตร ATM และยึดบัตร ATM ไป โดยที่ตนไม่รู้เลยว่าลูกสาวนั้นนำเงินไปใช้อะไร แต่หากเธอจะใช้ต้องขอผ่านลูกสาวเท่านั้น ทำให้ตนอึดอัดซ้ำร้ายที่ผ่านมาลูกสาวยังเคยทำร้ายผลักจนหงายหลัง ศีรษะกระแทกพื้น จับหมุนกับพื้นจนเวียนหัวมาแล้ว